สวัสดีค่ะ นี่เด็กๆวันนี้อยากกินขนมกันไหมคะ
อยากค่ะ
ได้เลยแม่จัดให้ วันนี้นะแม่มีขนมมาให้เด็กๆกิน มีขนมมากมายหลากหลาย ขนมนำก้งนำเข้าอะไรอย่างนี้อ่ะ
เอามากินเลยเย้
ระดับแม่ไม่ได้ให้มาถึงอากินอย่างนี้ มันไม่สนุก เราต้องทายราคาก่อน
อีกแล้ว
ขนมมาทายราคา ถ้าใครทายถูกต้องหรือใกล้เคียงที่สุด คนนั้นได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบอกออกตัวก่อนออกตัวให้เด็กจิ๋วก่อน
ฮะ ออกตัวให้เขาก่อนไม่
เด็กจิ๋วเป็นเด็กที่ไม่เคยรู้ราคาอะไรเลยไม่รู้
จิ๋วว่าเป็นเด็กที่แบบรู้มาก
ไม่รู้ เขาไม่รู้ไม่เคยให้เขาซื้ออะไรแม่ซื้อให้เหรอ
ราคาอะไรเลย เมื่อ เมื่อกี้ลองถามเขาน้ำมันเติมรถลิตรละเท่าไหร่
เรียกพันห้า
น้ำมันเติมรถลิตรละพันห้า
ตาย ไปเอามาดีกว่าอย่างแรก อย่างแรกเป็นทะเล ไอติมโมจิแอมโมจิ อันนี้เป็นลอตเต้มันเป็นยี่ห้อของเกาหลี ก็จะมีที่เกาหลีกับที่ญี่ปุ่น เป่ายิงชุบกันใคร
โอ้ยไม่ต้องถ่ายก็รู้แล้วว่าใครชนะ
ชนะใครก่อน
เอด้าแน่นอน
มั่นใจหน่อย
ยิงชุบ
เอ๊ะ เอาไหมเอาไหม
ปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่ะทั้งกล่องนี้ราคาเท่าไหร่ทั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปาว่า
ทั้งกล่องมีสองชิ้น
ปาว่าเพื่อไม่ให้เรียนแบบกันเอากระดาษมาเขียนดีไหม
ได้ค่ะ
อ๋อได้งั้นรอแป๊บหนึ่ง
ไม่งั้นจะลอกกัน
อืม
อ่ะได้กระดาษมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนค่ะ เดี๋ยวนับหนึ่งถึงห้าต้องโชว์อ่ะบังไว้อย่าให้เห็นกันอย่าให้เห็นกันห้า หมดเวลา อ่ะโชว์เลยค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบเอด้าหกสิบโอ้โห
โอ้โหต่างกันเยอะมากอ่ะ
น้องพิมพ์ทายไป หนึ่งเท่าของเอด้าเลยนะคะ ราคานะคะ สามสิบห้าบาท ทำไมถูกทำไมถูกใช่ไหม
ใช่ถูกว่าเพราะว่าที่เซเว่นโมจิต้องยี่สิบบาท
ใช่
หนูก็นึกว่า
แม่ก็งงทำไมมันถูก
แล้วที่บ้านอ่ะเอ้ยใช่ค่ะที่ห้างอะค่ะมันก็ต้องแพงอยู่แล้ว
ก็ต้องแพงกว่าใช่ไหม
แต่ทำไมมันแค่สามสิบ
ทำไมมันถูกก็ไม่รู้
เอาเด็กจิ๋วเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
อ่าเอด้าเชิญกินได้เลยค่ะ
อ่ะเอด้าชนะไปค่ะเอด้าชนะไปบัดนี้ไอติมได้หลุดออกมาจากโมจิ
อ๋อนี่ไงที่มันถูกเพราะว่ามันหลุดง่ายไง
<laughs>
ของ
อร่อยเปล่าเร็วลอตเต้เลยนะลอตเต้นะ
ไอติมสวยไอติมโมจิสวยโมจิกินแยกกัน
อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหมบอกด้วยเร็ว
อืมอืม
โอ้ยโมจิยืดมากเลยอ่ะโอ้ยพี่โมจิยืดมาก อ่ะหยุด <laughs> อดอด
เอาลูกนี้มาลูกนี้ลูกนี้ไม่หลุดมาลูกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
เย้
ลูกนี้ให้เอด้า
เอด้า ของเอด้าสิฮะ
ของเอด้าทั้งสองลูกเลย
อืม
อื
อร่อยไหม
ม
อร่อยมาก
อ่าเมนูสองดีกว่ามา
อ่ะข้อต่อไปเป็นขนมที่ใครๆก็ชื่นชอบนะคะลืมตาได้ ใช่แล้ว
กินกินประจำกินประจำ
ทั้งหมดกล่องนี้นะคะให้ทายทั้งกล่องมีแปดลูกดูซิจะราคาเท่าไหร่อ่ะลองทายดูน้องๆที่ดูอยู่ทายเล่นด้วยก็ได้นะคะแต่น้องๆที่ทายเล่นเนี่ยจะไม่ได้กินค่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ่ะลืมบอกไปว่าตอนเราซื้อมันเซลล์ด้วย
<laughs>
ราคานะคะที่แม่ซื้อมาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบา
เอได้ได้อีกแล้ว
ราคาจริงๆค่ะถึงราคาจริงๆค่ะ
จริงๆแล้วมันก็ประมาณสองร้อยกว่าถ้าไม่เซลยังไงเอด้าก็ชนะอยู่ดีเพราะน้องพิมพ์ตั้งสี่ร้อยห้าสิบนะคะไม่ได้แพงขนาดนั้นค่ะอุ้ยโอ้ยอันนี้
แบ่งให้สักลูกหนึ่งได้ไหม
แบ่งสักลูกได้ไหม
ไม่ได้สิคะให้เอด้าจับกินที่บ้านได้เลยค่ะ
ไม่ได้สิ อ่าข้อต่อไปหวังใจว่าพิมพ์จะแก้ตัวนะคะอ่าลืมตาได้ ไอติมอันนี้เป็นไอติมลอตเต้เหมือนกันนะคะแต่เป็นแบบโคนอ่ะเตรียมเขียน
ลาเต้
หนึ่ง
นับหนึ่งถึงห้าสองสามอ่ะ
เด็กจิ๋วเท่าไหร่คะ
สามสิบเอด้าสี่สิบห้าราคาคือ สามสิบห้าบาท
อ้าวใครถูก
ใครหัว
ใกล้สุดก็พิมพ์ค่ะ
อ้าว
เอด้าห่างสิบห้านี้ห่างห้าพิมพ์
เย้
อร่อยไหมคะรส cookie and cream ใช่ไหม
ขอกินเศษได้ไหมคะ
ไม่ได
ปฏิเสธไม่ได้ห้ามกินค่ะ
้ เป็นไงเด็กจิ๋ว
ชอบถูกใจเขาเลยล่ะเนี่ยเพราะมันเป็นแบบโคน
อร่อยมาก อืม
หมดเลยจานต่อไปนะคะนี่เลยค่ะลืมตาได้
ชีสเค้กของอีไก่เลย
อันนี้ ใช่ชีสเค้กของไอไก่นะคะ
ทำไมมันมีรอยแหว่งอะคะ
ทำไมแบ่งไปอ่ะ
ผ่าให้เห็นข้างใน
อ๋อ
อ๋อนึกว่าเหลือ
หนูนึกว่ามีคนกินไป
แต่อันนี้เป็นชีสเค้กช็อกโกแลตและช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตเบลเยียมนะคะ
อันนี้อร่อยกว่าแน่นอน
โอ้โห
แล้วสตรอเบอรี่อ่ะคือมันแบบไม่เปรี้ยวเลยหวาน
ใช่อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เกาหลีค่ะ
เด็กจิ๋วถ้าผิดนะโอ้โหไก่ฆ่าหนูแน่เลย
ไม่ ไม่จะบอกว่าเขาคงไม่เคยรู้ขนมไอ้ไก่ราคาเท่าไหร่เพราะไม่เคยต้องซื้อให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมค่ะไซส์นี้คือหนึ่งส่วนสี่ปอนด์เขียนเลยแล้วกันอ่ะเปิดดูได้
ช่วย
หูน้องพิมพ์บอกว่าหกสิบห้า
โอ้โห
เอ๊ะบอกว่า
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ต่างกันอยู่เยอะเหมือนกัน
อ่า
เด็กจิ๋วหนูดูถูกของมีไก่เกินไป
หนู
ใช่ทำไมหนูคิด
ไหม
ไม่ใช่
ว่าหกสิบห้าคะ
เพราะปกติกินฟรี
ไม่
เล็ก
ใช่ไหม
ไม่ใช่หนูหนูไม่เคยรู้หนูไม่เคยรู้หนูว่าเพราะว่ามันร้อยเจ็ดสิบเพราะว่าเออมันก้อนประมาณเนี้ยแล้วมันทำยากด้วย
ปกติกินฟรีไม่เคยเสียตังค์ มันทำยากอ่ามีการวิเคราะห์เฉลยนะคะ
อ๋อมีเหตุผลมีเหตุผล
ดูทำหน้ารู้ตัวว่าผิดแน่เลยรู้ตัวหนึ่งร้อย แปดสิบห้าบาทค่ะ
โอ้โหไอ้ท่าแม่นมาก
เอดาใกล้มากถูก
ร้อยเจ็ดสิบทั้งหมดที่เป็นของหนูค่ะ
อ่าเดี๋ยวต้องให้
เด็กจิ๋วนะคะหลานยี่ไก่นะคะ
ไปขออีไก่กินฟรีก่อนเลยละกันนะอ่ะ
ไม่เคยรู้เลย ดูถูกของอีไก่มากนะคะ
ใครอยากชิมขนมอีไก่ก็ไปสั่งได้โฆษณาได้ไหม
ได้ค่ะ
โปรโมท
อ่าที่เพจชื่อว่าพันหลาพาเลอร์นะคะ
อืม อร่อยมากเลย
อ่ะอร่อยไหมอร่อยกว่าแบบชีสธรรมดาไหม อันไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้อร่อยกว่าเพราะมันช็อกโกแลตอะค่ะ
มีช็อกโกแลตด้วยอืมโอเค
แต่อันนั้นก็อร่อยค่ะ
อืมเพราะว่าผลไม้ก็คือให้หน้าแน่นเต็มชีสเค้กก็คืออร่อยตุ้มๆเลยนะคะ
คะแนนเท่าไหร่คะ
ผ่านไปสี่ข้อเอด้าสามน้องพิมพ์หนึ่ง
สามต่อหนึ่ง
ข้อนี้เด็กจิ๋วต้องถูกค่ะ
นี่อันเนี้ยทุกคนชื่นชอบแม่ก็ชื่นชอบมันคือ เยลลี่อันนี้ เป็นเยลลี่ญี่ปุ่นนะคะเยลลี่ญี่ปุ่นยี่ห้ออะไรเนี่ยแม่ไม่เคยดูยี่ห้อโอริฮิโร่อ่ะมันจะมีนี่องุ่นอันนี้รสองุ่นเคียวโฮ Shine Muscat
กลิ่นหอมมาก
แล้วก็นี่น่าจะเป็นมะม่วงอ่าจริงๆแล้วมันจะมีรสแอปเปิลรสสตรอเบอรี่รสเยอะแยะเลยถุงนี้มีทั้งหมดยี่สิบสี่ซอง
โอ้โห
นี่ซึ่งมันอร่อยมากอ่ะหนึ่งทะเด
เด็กจิ๋วไทย
หนึ่งร้อยสิบบาทเอด้าไทย
หนึ่งร้อย สองร้อย
ราคาหนึ่งถุงนี้สองร้อยห้าสิบบาท
เอล่าถูกอีกแล้ว
หืม
หอมหอมมาก
หนูว่ายี่ห้อนี้อร่อย
คือใน
ที่สุดที่หนูเคยกินแล้ว
ใช่ไหมเก็บ
ให้เอด้ากลับกินที่บ้านได้
อดค่ะคุณอดนะคะคุณอดลืมตาค่ะ
คุณ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่หยุดค่ะคุณ
ทำไมมันลูกใหญ่
ทำไมมันลูกใหญ่สตรอเบอรี่นี้นะคะไม่ใช่สตรอเบอรี่ไทยเป็นสตรอเบอรี่ที่นั่งเครื่องบินมาจากญี่ปุ่นสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าสกายเบอร์รี่
หนูจำได้ว่าเราเคยไปกินที่ญี่ปุ่น
ใช่
อันนี้คือให้ทายลูกเดียวหรือว่าทั้งแพ็ค
ลูกเดียวก็เอาลูกเดียวลูกเดียวพอป้าได้ทำการหารมาแล้วว่าถาดหนึ่งอ่ะมันเท่าไหร่แล้วมันมีกี่ลูก
เปล่าเพราะแคมูลซื้อมาแค่ลูกเดียวนั่นแหละ
จะนับแล้วนะคะหนึ่ง
เดี๋ยวตอบว่า
อ้าวเท่ากันเลย
หุย เท่ากันเป๊ะเลยอ่ะ
จริงเหรอคะเฮ้ย
เดี๋ยว
เท่ากันให้เขียนใหม่ใบให้ใบให้
หนูกลัวโดนหลอก
ใบว่า ใบว่าอันเนี้ยถูกไปหนึ่งทะแด คือเฉลยนะคะลูกละ หนึ่ง สาม ไม่ใช่สิบสามนะมีอีกเก้า
ยังไม่พอมีอีก
มีหมดแล้ว ลูกละร้อยสามสิบเก้าบาท
ร้อยสามสิบเก้าบาทซึ่งคนที่ได้กินคือ
เอด้า
เย้ กินไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูช็อกอะไรช็อกราคามัน
ใช่
จะกินได้เลยค่ะ
ตาเหลือกเลยเด็กชิมเลยค่ะดูสิว่าอร่อยกว่าสตรอเบอรี่ตลาดไหม
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
หวานอย่างเดียวไม่มีเปรี้ยวไม่มีอะไร
ใช่เพราะว่าถ้าสตรอเบอรี่ไทยมันจะอมเปรี้ยวด้วย
เดี๋ยวหวานอย่างเดียวไม่กินน้ำตาลนี่
ไม่ไม่ใช่มันหอมป่ะหอมไหมเธอดูทำหน้า
เด็กจิ๋วเด็กจิ๋วเอ๋ย
อดกินเจ้า
อืม
อุ้ยกัดดังพรวบเลยอ่ะ
อยากกินนะ
โหกินไปกี่
ลูกใหญ่
นี่เขากินหลายคำมากนี่ให้ดูให้ดูเนื้อข้างในมัน
คำ
ใช่ค่ะเนื้อ
เห็นป่ะ
ฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก
อืมเหลือแต่ใบเลยค่ะ
อ่าโอเคให้เด็กจิ๋วกินไปได้
เย่
เอ้ยกินไป
อ่าข้อต่อไปมาค่ะ
ข้อต่อไป
มาเขาต่อไปจริงๆไม่ยอมแพ้แน่นอน
อ่ะอ่ะ ลืมตา
ทำไมอ่ะ
คิดทำไม
หนูเคยกินกับพิมพ์อร่อยมาก
น่ากลัวเหรอ
มันมีหลายรสมีรสองุ่นเขียวองุ่นม่วงรสโค้กก็มีนะคะและอันนี้ก็คือเป็นของญี่ปุ่น
หนูเคยกินรสโค้กกับรสนี้กับพิมพ์ค่ะ
ในห่อนี้มีเจ็ดชิ้นค่ะนับหนึ่ง
เด็กจิ๋วทายว่า
สี่สิบเก้า ฮะ
สี่สิบเก้าบาท
ห้าร้อยยี่สิบ
ฉิวเฉียดกันมากว่าใครจะได้กินเดี๋ยวแม่ต้องกดเครื่องคิดเลขลบก่อนเพราะว่าแม่เคยบอกช้า
แสดงว่ามันครึ่งครึ่ง
เพราะว่ามัน ละเจ็ดสิบบาทค่ะเอด้าร้อยยี่สิบห่างกันห้าสิบน้องพิมพ์ห่าง
สามสิบ
สามยี่สิบเอ็ดน้องพิมพ์ได้กิน
เชิญเลยค่ะเด็กจิ๋ว
อ่ะแกะเลยอ่ะเอามาโชว์
นานๆจะได้กินกับเขาสักทีหนึ่ง่
ใช
เย้
เอด้าเอด้ากรีด
เย้หอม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 
เออลูกโอ้โห
อ๋อโอ้โหดูหืม รสชาติเป็นไงคะเด็กจิ๋ว
คือแม่อยากรู้มากเลยทำไมเด็กอ่ะถึงได้ชอบกินขนาดเนี้ย
คราวนี้เด็กจิ๋วว่าเริ่มรู้แล้วค่ะ เริ่มมาแล้ว ดอกไปเด็กจิ๋วจะถูกหมดแล้วค่ะ
ไอติมนะคะเป็นไอติมยี่ห้อลอตเต้เหมือนเดิมและมาจากเกาหลี
น่ากินมาก
น่ากินมากไหม
น่ากินมาก
น่ากินมากอ่าเขียนได้เลยอ่า
เปิดค่ะ
เปิดโอ้ยต่างกันบาทเดียวอันนี้ ยี่สิบห้าบาท
เย้เย้
ยี่สิบห้าบาท
เฮ้ยมันถูกจังอ่ะ
ใช่ก็ตอนไปซื้อก็งงนี่ไงอ่ะให้ท่านผู้ชมดูเลยลอตเต้บิสกิตเคลือบยี่สิบห้า เฮ้ย
นึกว่าเป็นร้อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูผิดอันเปล่าเออจริงด้วยอันนี้มันบิสกิตดูก่อน ดูราคาผิดอัน
อ้าวอ้าวอ้าว
โอเค สี่สิบห้าบาท
เพราะฉะนั้น
ได้อยู่ดีได้อยู่ดี นี่นี่เอาโชว์ก่อนโชว์ก่อนมันเป็นวัฟเฟิลเห็นไหมเป็นไงคะ
อร่อยมาก
ไอติมมันหอมเหรอหรืออะไร
อร่อยกว่าไอ้นั่นไหมติมโคนอ่ะ
ไหนขอดูหน่อย อะไรอร่อยกว่า
อร่อยกว่าค่ะอืม
อุ้ย อุ้ยพิมพ์เดี๋ยวเหลือให้แม่หน่อยมันแม่ชอบกินไอประเภทนี้มากเลยอ่ะ
ไม่ได้ครับวุ้นไม่ได้เล่นนี่
โอ้ยแม่พิมพ์อยากกิน
อร่อยมากค่ะ
ดังกรุบกรุบคืออะไรคะ
ช็อกโกแลตมันมีช็อกโกแลตแข็งอยู่ข้างในค่ะ
ช็อกโกแลต อืมบอกเป็นข้อมูลของน้องให้น้องๆทราบนะคะบางทีคนดูอยู่แล้วก็แบบว่าอยากไปซื้อกินบ้างอะไรเงี้ยอันนี้แม่ซื้อมาจากเดอะมอลล์ซูเปอร์ของเดอะมอลล์อันนี้นะคะก็เป็นขนมจากเกาหลีอีกแล้วค่ะนี่ลืมตาได้ค่ะ มันคือโพโพโรเป็นของลอตเต้เอ๊ะทำไมวันนี้ซื้อของลอตเต้มาเยอะจังราคาเท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอก
ราคาเท่าไหร่
เด็กจิ๋วทายว่า
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าเอด้าหกสิบบาทมันคือยี่สิบห้าบาท สี่
อ่ะเชิญกินเลยค่ะ
สี่ต่อสามเลยตอนนี้อ่ะ นี่
เหมือนได้ไปถึงเกาหลีแล้วนะคะเด็กจิ๋ว
ใครอยากทานก็สามารถไปหาซื้อได้ในซุปเปอร์ในห้างมีแน่นอนไปหาซื้อได้อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
ข้อสุดท้ายนะคะเป็นขนมที่ทุกคนชื่นชอบจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ่าญี่ปุ่นบ้างญี่ปุ่นบ้าง
อ่ะลืมตาค่ะ จักกะบี้นะคะจักกะบี้เป็นมันฝรั่งทอดกรอบหรืออบกรอบก็ไม่รู้แหละแค่อันเดียวนะอ่ะอ่ะเฉลยเปิดค่ะเปิด
เขียนเลยนะคะ
เด็กจิ๋วทายว่า
สิบห้าบาทเอด้าสามสิบห้าบาท
ว้าว
ไปไหม
ราคา สามสิบบาท
เอด้านะ เชิญค่ะโอ้ยเอด้า
อ่ะข้อสุดท้ายเป็นไงชื่นชอบ
อันนี้คือแบบว่าเด็กจิ๋วชอบมากเลยค่ะแบบว่าเด็กจิ๋วมันมีหลายรสนะคะใช่ไหมเวลาไปที่ญี่ปุ่นก็คือแบบว่ากินตลอดเลย
มันมีหลายรสใช่ วันนี้หมดขนมแล้วนะคะ
คะแนนคือ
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 หก
หกต่อสี่ค่ะ
เกือบแล้
ก็ยังดีนะก็ยังดีทีแรกนึกว่าพิมพ์จะได้หนึ่งแต้มหรือศูนย์แต้มด้วยซ้ำ
ว เกือบแล้วอะค่ะ
อ่ะโอเคค่ะวันหลังนะคะอยากจะกินอะไรอีกหรืออยากจะทายอะไรบอกมาเลย
อยากกินแบบเปล่าๆค่ะไม่ต้องทายอะไรเลย
ฮะ
อ้าวทำไม
<laughs>
ก็ต้องเล่นเกมหน่อยไหมอ่ะงั้นวันนี้ค่ะเอาปิดคลิปเลย
จะได้เล่น งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
อืม